ที่นี่เน้นแยกหน่อ
แยกหน่ออย่างเดียว
อืม นะคะ ที่นี่คือแบบเน้นเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคโลคาเซียหรืออะโลคาเซียนะคะ ก็จะส่วนมาก
เพราะว่า ชำไข่ไม่เป็น
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามารับน้องหูช้างด่างเหลืองกลับบ้านกันนะคะ นี่นะคะ ฟอร์มนี้เราจองพี่ปุ้ยไว้ตั้งแต่น้องเนี่ยยังไม่แยกออกจากต้นแม่นะคะ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะทุกคน นี่นะคะ หูช้างด่างเหลืองของสวนโคโลคาเซียหมานการ์เด้นนะคะ ดูใบค่ะนี่ ใบแบบนี้เลยนะคะ ลายสวยมากๆ สวยมากเลย ต้นแม่พี่ปุ้ยต้นแม่ต้นนี้อายุประมาณกี่เดือนคะ
ประมาณสองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่ง อือหือ สวยมากนะคะ หูช้างด่างเหลืองนี่เราก็ต้องเลือกที่แบบเหลืองๆใช่ไหม <laughs> นี่ค่ะ
ลายเยอะ
ลายเยอะๆแบบนี้เลยจ้า สวยมากเลยนะคะสำหรับที่นี่นะคะก็จะมีทั้งหูช้างด่างเหลืองนะคะ มีโอกินาว่านะคะทุกคนแม่สวยมาก แล้วก็ที่นี่มีแม่หลายต้นมาก เดี๋ยวเราไปดูแม่อื่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลูกหูช้างด่างเหลืองไปดูแม่ของหูช้างด่างเหลืองอีกหลายๆต้นนะคะ นี่ค่ะทุกคนต้นนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูแม่พันธุ์ของหูช้างด่างเหลืองของสวนโคโลคาเซียหมานการ์เด้นนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ แม่นี้ก็สวยนะคะทุกคน นี่ดูใบ
แม่นี้ แม่นี้สามเดือน
สามเดือนแล้วนะคะแม่นี้
ใช่
นี่ค่ะ ดูใบค่ะ ลายสวยนะคะ มีลูกแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ <laughs> นี่นี่นี่ค่ะ
โอ้ยยังไม่มี จะตั้งแม่
สวยมาก นี่ค่ะ
อันนี้น่าจะด่างออกเขียวๆนิดนึง แต่ว่าต้นนี้จะตั้งแม่แหละ
เนาะมันสวยนะเนี่ย
อืม
เออนะคะ
เพราะว่าไม่รื้อไข่ชำไข่ไม่เป็นครับ
ที่นี่เน้นแยกหน่ออืม
แยกหน่ออย่างเดียว
นะคะ ที่นี่คือแบบเน้นเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคโลคาเซียหรืออะโลคาเซียนะคะ ก็จะส่วนมาก
เพราะว่า ชำไข่ไม่เป็น
<laughs> นี่ค่ะ แม่สวยทุกต้นนะจ๊ะ แม่นี้ก็สวย นี่ค่ะ ใบแข็งแรงมากๆเลย นี่ค่ะ แม่นี้ก็สวยนะคะ ทุกคนสวยทุกต้นเลยนะคะสำหรับหูช้างด่างเหลืองของที่นี่เนาะ ลายจัดๆเลยค่ะนี่ถ้าเกิดว่าลายแบบนี้นะคะเขาก็จะค่อนข้างที่จะโตเร็วนะคะ นี่ค่ะ ลายด่างลงก้านเลยจ้านี่เหลืองลงก้านเลยนะ นี่ค่ะ